มาทุกคน วันนี้ทาง Aldousstar ได้ไปเห็นสาวงามคนนี้ทุกคนเนาะ เป็นคนงามที่สุดที่อันดัสเคยเจอเคยพบเคยเห็นมาได้ก็ว่าได้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ Aldousstar ได้เข้าไปเห็นลาวสตรีมอยู่ในทาง Mobile Legend นั่นเอง Aldousstar ก็เข้าไปพิมพ์หยอก ลาวก็ออกมา ข้อยแอดหาลาวมา 1-1 กับลาว ลาวก็บอกว่า ออมมือให้แน่เด้อ ข้อยบอกว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิออมมือให้ทางผู้สาวคนนี้แน่นอนทุกคน มาทุกคน วันนี้ก็เป็นเกียรติหลายที่ได้มาเล่นกับผู้สาวงามคนนี้
Detective
เห็นหน้าตาลาวค่อนข้างสดสวยงดงามทุกคน วันนี้ข้อยเลยทักไปหาลาว บ่แม่นว่าลาวทักมาทุกคน ลาวก็ตอบอันมาเพื่อจะเล่น 1-1 ข้อยมื้อนี้ทุกคนเนาะ มาเบิ่งกันทุกคน มันสิเป็นแนวใดวันนี้ ทาง Aldousstar ก็จับอันดัสกัน ทางลาวก็จับแก้แค้น ทางเฮาก็จับแก้แค้นมาคือกันทุกคน มื้อนี้ทาง Aldousstar เข้ามาในเลนกลางทุกคนเนาะ เพื่อจะเข้าไปสับทองน้อยผู้สาวคนนี้ได้หรือบ่มื้อนี้ Aldousstar บ่ได้เฮ็ดคลิปลงมื้อสองมื้อทุกคนเนาะ เป็นจั่งใด FC ยังจำกันได้หรือบ่ หรือแนวใดทุกคน ยังอยาก 1-1 ก็ทักแอดมาได้ทุกคนเนาะ ผู้ใดที่ 1-1 บ่ทัน หรือว่า 1-1 Aldousstar ยังบ่ได้ 1-1 นำ ก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์มาได้ แนวใด Aldousstar ก็จะ 1-1 นำทุกคนแน่นอนทุกคน มาจังหวะนี้ตีคลิปกลางเอาทุกคน เห็นลาวก็น่าลงไปตัดคลิปของเฮาอยู่เลนเทิงอยู่แล้วทุกคน ตัวนี้ทาง Aldousstar ก็ย่างขึ้นมาทุกคน ว่าเป็นจั่งใดทุกคน ตอนนี้ก็ยังบ่มีหยัง เพราะว่าอยู่ในต้นเกมนั่นเอง ยังหาเก็บสแต็ก ไผก็ยังหาเงินหาคำอยู่ทุกคนในตอนนี้ มาจังหวะนี้เฮาขึ้นมาตัดคลิปลาวอยู่เลนเทิงนั่นเอง ทาง Aldousstar นี่ก็ขึ้นชื่อว่าหมัดหนักอยู่เลยทุกคนเนาะ ช่วงนี้บ่ได้ค่อย 1-1 ทุกคน ช่วงนี้ยังวุ่นวายกับดันแรงอยู่ทุกคน ช่วงนี้เนาะ บ่ได้ค่อยอยาก 1-1 กับไผ ช่วงนี้ ช่วงนี้ยัง มาจังหวะนี้ โอ้โห เห็นแวบๆ กับปั่นค่อยเข้าไปใส่ทองน้อยมันปา จังหวะนี้ก็เฮ็ดอะไร ปั่นบาดสองก้อนสะท้อนใส่ จังหวะนี้เฮาสิบินใส่หรือบ่ ตอนนี้เรายังย่างมาเปิดสกอร์สะท้อนรอกับปั่นฮิตเข้าทองน้อยแล้วบาดหนึ่ง โอ้โห ตอนนี้เรียบร้อยสกอร์ โอ้โห ตอนนี้สกอร์ Aldousstar ก็ โอ้โห ตอนนี้ก็ 1 แล้วเนาะ ตอนนี้ไผได้ 4 ก่อนจะชนะทุกคนเนาะ สิเป็นแนวใดมาเบิ่งกันทุกคน ว่าสิจบลงแบบใด ก็ขอทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทาง TikTok Aldousstar นำทุกคนเด้อ มา จังหวะนี้มาตีตัวนี้แล้วก็ขึ้นมาตัดคลิปคือเก่าทุกคนเนาะ ตอนนี้มาอยู่ในเกือบ 8 นาทีแล้ว ทาง Aldousstar นี่ขึ้นชื่อว่าหมัดหนักอยู่แล้วทุกคน มาจังหวะเห็นแล้วเข้ามากับปั่นว่าสิเฮ็ดแนวใด บินไปใส่ จังหวะเปิดก้อนสะท้อนรอกับปั่นฟาดบาดหนึ่ง แต่ว่าเลือดครึ่งหลอด จังหวะนี้ Aldousstar เข้าไปตบอยู่ในป้อมได้เสยทุกคน โอ้โห บ่ แต่ว่าทาง Aldousstar ก็บ่ตายทุกคนเนาะ โอ้โห ทุกคน Aldousstar นี่ โอ้โห หนักเหลือเกินทุกคน ໂອ້ໂຫ ຈັງຫວະນີ້ວ່າຊິເຂົ້າມາດັກປ່າຫຼືບໍ່ ແຕ່ວ່າເຫັນລາວໄປຢູ່ນັ້ນເລນເທິງນັ້ນເອງ. ຕອນນີ້ເຮັດແນວໃດເນາະ? ຕອນນີ້ Aldousstar ກຳລັງ ໂອ້ໂຫ ຂຶ້ນຊື່ວ່າໝັດໜັກ ຊິເຮັດໃດ ຊິບິນໄປໃສຫຼືບໍ່? ຈັງຫວະນີ້ເປີດແມັບເຫັນເຂົ້າໄປໃນປ້ອມ ຊິເຂົ້າໄປຫຼືບໍ່? ຈັງຫວະນີ້ຊິເຂົ້າໄປໄດ້ຫຼືວ່າ? ຈັງຫວະນີ້ເຂົ້າໄປຟາດເຂົ້າຄໍນ້ອຍບາດໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າບາດສອງປ້ອມກະຍິງ ແຕ່ວ່າທາງຜູ້ສາວຄົນນັ້ນກໍຟາດຄືກັນ ແຕ່ເຮັດແນວໃດ? ໂອ້ໂຫ ເປັນຜູ້ສາວເກັບສະກໍໜຶ່ງແລກຂອງລາວໄປໄດ້ນັ້ນເອງ. ໂອ້ໂຫ ຈັງຫວະນີ້ເຮັດແນວໃດທຸກຄົນເນາະ? ມາ ຫຼັງຈາກ Aldousstar ກໍເກີດຂຶ້ນມາຄືເກົ່າທຸກຄົນເນາະ. ກີ້ນີ້ເຂົ້າໄປບວກໃນປ້ອມລອງເບິ່ງຊື່ໆທຸກຄົນ ວ່າຊິເປັນຈັກລອງຂອງທຸກຄົນ ວ່າເປັນອະໄລຊິໜັກເຫຼືອເກີນຫຼືບໍ່. ຕອນນີ້ເຫັນລາວບໍ່ກັບບ້ານ ບິນໄປໃສ່ລາວຕອນນີ້. ຜູ້ສາວຄົນນັ້ນກໍຍ່າງເຂົ້າປ້ອມໄວບໍ່ຄານັ້ນເອງ. ເຮົາກໍບໍ່ເຂົ້າໄປແລ້ວທຸກຄົນ ເມື່ອກີ້ນີ້ເຂົ້າໄປຍັງຕາຍ. ຮອບນີ້ Aldousstar ຈະບໍ່ເຂົ້າໄປແນ່ນອນ. ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ ມາ ຜູ້ສາວຄົນນັ້ນ ໂອ້ໂຫ ຕອນນີ້ລາວເອົາຄືນ ຕອນນີ້ໄປເຂົ້າໄປເຕີມເລືອດ ຊິເຂົ້າມາຫາ Aldousstar Aldousstar ກໍຍ່າງໄປໃສ່ ບໍ່ວ່າກຳກຳປັ້ນກັບຟັນ ຟັນເຂົ້າທ້ອງນ້ອຍບາດໜຶ່ງ. ຜູ້ສາວຄົນນີ້ບໍ່ເຄີຍເກງກົວອຳນາດ ເປີດກໍສະທ້ອນລໍກຳປັ້ນຟາດບາດໜຶ່ງ. ທາງຜູ້ສາວກໍປັ້ນຟາດມາ ທາງເຮົາກໍປັ້ນຟາດໄປ ທາງນັ້ນກໍປັ້ນຟາດມາ. ຈັງຫວະນີ້ກໍເປັນທາງ Aldousstar ເອົາກຳປັ້ນຮີດເຂົ້າອັນທ້ອງຊ່ວງນ້ອຍໆຂອງລາວ ເຮັດໃຫ້ມົດລູກລາວເກືອບຢ່ອນທຸກຄົນ. <laughs> ມາ ຈັງຫວະນີ້ເຮົາກໍຕົບຄລິບຕົວນີ້ໄປໄດ້ແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ກໍມາຕົບຄລິບກາງຄືເກົ່າ. ເຫັນມາເອົາບັບຕົວນີ້ກໍໄປຕັດເລນເທິງຄືເກົ່າ. ຈັງຫວະນີ້ກໍເປັນທາງສະກໍນີ້ກໍຢູ່ທີ່ປະມານ 3-1 ທຸກຄົນເນາະ. ຜູ້ສາວຄົນນີ້ກໍຍັງຖືກກົດໜັກຈາກ Aldousstar ຢູ່ນະທຸກຄົນ. Aldousstar ນີ້ຂຶ້ນຊື່ວ່າໜັກຢູ່ແລ້ວ. ຕອນນີ້ກໍພິມບອກວ່າຖ້າຂອງເຕັມແລ້ວມາເລີຍເນາະ ເພາະວ່າທາງ Aldousstar ກໍບໍ່ຢາກລໍນານນັ້ນເອງ. ຈັງຫວະນີ້ເຂົ້າມາຕົບໂຕນີ້ແລ້ວກໍເຮັດແນວໃດ ຕອນນີ້ວ່າຊິເປີດແມັບໃສ່ລາວຫຼືບໍ່? ມາເຫັນລາວເປີດແມັບມາກໍຍ່າງເຂົ້າໄປຫາລາວ. ຕອນນີ້ກໍເປີດແມັບຄືກັນ. ຈັງຫວະນີ້ເຮັດໃດກໍປັ້ນ Aldousstar ເປີດກໍສະທ້ອນລໍກໍປັ້ນຟາດໃສ່ ຟາດມາ ຟາດໃສ່ ຟາດມາ. ແຕ່ວ່າທາງ Aldousstar ກໍຍັງບໍ່ເປັນຫຍັງຕອນນີ້ ແຕ່ວ່າຜູ້ສາວນີ້ຕອນນີ້ ໂອ້ ແຕ່ເຮັດໃດ Aldousstar ມີຜິດພາດທາງເຕັກນິກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ໂຫ ຕອນນີ້ທຸກຄົນເນາະ ຜູ້ສາວເກືອບຕາຍ ແຕ່ວ່າໂດນທາງໝັດຂອງຜູ້ສາວນີ້ກໍໜັກຄືກັນ. ເຮົາບອກວ່າເກີດມາລະບິນໃສ່ກັນແລ້ວເນາະ. ຕອນນີ້ລາວກໍບອກວ່າຮັກເດີ ບໍ່ແມ່ນທຸກຄົນນະ ບິນມາເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍປັ້ນ Aldousstar ວ່າຊິເຂົ້າໄປໃສ່ກັນໄດ້ຫຼືບໍ່ ມາປະທະກັນ 1 ຕໍ່ 1 ເຂົ້າມາ. ມາຈັງຫວະນີ້ເຮັດໃດກັບ Aldousstar ກໍປັ້ນຟາດໃສ່ ແຕ່ມັນບໍ່ຄືເກົ່າ ສົ່ງສະຕິກເກີກາຫົວໃຈໃຫ້ລາວບາດໜຶ່ງ ແຕ່ລາວກໍປັ້ນຟາດເຂົ້າກົກຫູຂ້ອຍ ແຕ່ວັນກໍປັ້ນຂ້ອຍກໍຍອກເຂົ້າກົ້ນທ້ອງນ້ອຍແລ້ວກໍກັນ ແຕ່ເຮັດໃດຕອນນີ້ຊິໜີໄປໃສ ມາຫາ Aldousstar ທີ່ຮັກ. ຮຽບຮ້ອຍ ເປັນທາງ Aldousstar ເກັບສີ່ສະກໍ ກໍເປັນທາງ Aldousstar ເອົາຊະນະຜູ້ສາວຄົນນີ້ໄປໄດ້. ຂໍຂອບໃຈທີ່ເຂົ້າມາຫຼິ້ນນຳທາງຊ່ອງ Aldousstar.